สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ อันนี้จะเขาเรียกว่าเหรียญรวงข้าว คือจะมีรวงข้าว อยู่ข้างๆด้านหลังนะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญธรรมดานะครับ ที่หาได้ง่าย ราคานี้จะเป็นสภาพ ยู เอ็น ซี คือเหรียญ หมุนเวียนทั่วไปก็หัวกับก้อยก็จะสลับกัน อันนี้จะเป็นสภาพ ยู เอ็น ซี นะครับ ยู เอ็น ซี นี้เหรียญนี้ก็ตกประมาณ ยี่สิบ บาท ถึง สิบถึงยี่สิบ บาทประมาณนี้ครับ แล้วอันนี้ก็แล้วแต่การซื้อขายนะครับ ราคาก็จะไม่แพง ด้านหน้านี้ก็จะเป็น พระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ส่วน ด้านหลังนะครับ กลางเหรียญมีบอกราคา ยี่สิบห้า สตางค์ นี่ครับ อันนี้จะเป็นพระเศียร อันนี้ชนิดนี้จะเป็นชนิดราคา ยี่สิบห้า ตังค์ ที่เล่นกันก็จะไม่แพงนะครับ มันจะต่างกับเหรียญนี้ เหรียญนี้ถ้าจะเป็นสภาพเก่าๆนะครับ อันนี้สังเกตดีๆ อันนี้เป็นเหรียญยี่สิบห้า สตางค์เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้เป็นสภาพเก่า อันนี้ได้มาราคาประมาณ สองถึงสามร้อย บาท ราคาจะต่างกับตัวนี้ อันนี้ขนาดอันนี้ตัวสภาพใหม่นะครับ สภาพเก่าตัวนี้พลิกดูนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าหัวกับก้อยตรงนี้นะครับ เกือบตรง ถ้าตรงนี้ราคาก็จะประมาณหก หกเจ็ดร้อย อันนี้เกือบตรงเห็นไหมครับ อันนี้จะต่างกันกับเหรียญนี้ คือเหรียญนี้จะสลับ ดูได้เลยว่าจะสลับนะ อย่างนี้ แต่เหรียญนี้คือจะเกือบตรงนะครับ ราคา ซื้อขายกันก็จะแพงหน่อย อันนี้เป็นเหรียญที่หายากนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์เหรียญนี้ผลิตเยอะมาก ผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ล้าน นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ล้าน สามแสน ห้าหมื่นหกพันเหรียญ แล้วบล็อกพวกนี้มันจะมีบล็อกอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือให้สังเกตที่พศ พศตรง สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ ตรงที่เป็นที่ผม เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ตรงนี้ นี่นะครับ อันนี้ อันนี้เขา อันนี้เขาจะเรียกว่า บล็อกสองกลม ศูนย์กลม แต่ถ้าเจอบล็อกสองเหลี่ยม ศูนย์กลม อันนี้ก็จะราคาแพงขึ้นไปนะครับ เลขสอง เลขสองนี่ก็จะเป็น ออกเหลี่ยมๆหน่อย ออกเป็นสองเหลี่ยมธรรมดา แล้วก็เลขศูนย์กลมอย่างนี้ นะครับ อันนี้ก็จะราคาแพงขึ้นไปอีก อันนี้มันก็แล้วแต่ แล้วแต่คนเล่นนะครับ มันไม่จำเป็น บางคนก็ไม่ ไม่ได้ให้ความสำคัญ อย่างผมผมก็จะเล่นอย่างนี้ คือเป็นเหรียญตลก คือจะเป็นด้านเฉียงด้าน คือจะเป็นเฉียง หรือเอียงหรือตรงอย่างนี้เป็นหลัก ถ้าเป็นบล็อกอันนี้ไม่ไม่ค่อยเพราะผมถือว่ามันเป็นเรื่องปกติ นะครับ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับ ใครที่หาเหรียญหาอะไรก็ พลิกดูให้ดีครับ เหรียญเก่าๆ เหรียญเก่าๆอันนี้ถึงจะอายุเยอะ มาก แต่ว่าก็ไม่ได้แพงนะครับ มันจะแพงคือพวกเหรียญที่แปลกแปลกจากที่เขาผลิตมาเดิม อันนี้ก็ ฝากไว้นะครับ ใครที่หาเหรียญอะไรก็แนะนำไว้ ให้ดูดีๆด้วยนะครับ ว่าว่า เหรียญคือทุกรุ่นทุกปีพศนะครับ สามารถที่จะ เจอสภาพอย่างนี้ได้ยิ่งผลิตเยอะๆความผิดพลาดก็เยอะ ส่วนในคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ จบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ